สวัสดีค่ะช่างเจ๊จ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะเจ๊จ๋าก็ปลูกต้นไม้เหมือนเดิมวันนี้เจ๊จ๋าจะปลูกไม้แดงค่ะ ไม้แดงนะคะ ต้นแค่นี้เจ๊จ๋าก็ซื้อมา ต้นละ5 บาท 5 บาทนะคะสั่งซื้อมาต้นละ5 บาท ไม้แดงเจ๊จ๋าจะเอามาเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าค่ะไม้แดง ก็ปลูกไปก่อนเนาะ เม็ดผักหวานยังไม่ได้เอาออกมาวันนี้ค่ะวันนี้เร่งปลูกไม้แดงก่อนเดี๋ยววันต่อไปค่อยเอา เม็ดงอกของผักหวานนะคะมาปลูกลงไปเนาะก็เจ๊จ๋าก็ไม่เคยปลูกนะคะก็ ปลูกไปตามที่เราได้ศึกษาเรียนรู้จากทาง YouTube จาก หลายๆท่านมานะคะก็ เราจะผิดบ้างถูกบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆเนาะ แถวนี้ก็เป็นไม้แดงค่ะ ไม้แดงที่ปลูกขุดหลุมไว้ไม่รู้กี่ต้นนะคะตอนเนี้ยแต่เจ๊จ๋ามี20ต้นก็ ปลูกเป็นแถวไปนี้นะคะ แล้วฝั่งอันนี้ก็ มีไม้แดงแล้วก็ยางนาเมื่อวานปลูกยังไม่เสร็จค่ะมียางนากับมะฮอกกานีค่ะใบเขาคล้ายๆกันเจ๊จ๋าก็เอารวมกันแล้วทีนี้ก็แยกไม่ออกนะคะว่าเป็นยางนาหรือว่ามะฮอกกานี มะฮอกกานีมีแค่5ต้นค่ะเจ๊จ๋าก็ปลูกรวมกันไปเลย แต่ยางนาเขาบอกมีเชื้อเห็ดแต่มะฮอกกานีก็ไม่เป็นไรค่ะรวมๆกันไปเลย ต้นไหนโตเร็วโตก่อนก็ค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวเขาก็จะออกเองว่า เป็นยางนาหรือมะฮอกกานีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาปลูก นี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นแถวยางนาค่ะ อันนี้ก็แถวยางนา วันนี้ปลูกเพิ่มค่ะเมื่อวานปลูกไปแล้วนะคะ ปลูกไปแล้วตรงนู้นยางนาทั้งหมด2แถวนู้นค่ะปลูกไปแล้วยางนาทั้งหมดเลยแล้วตรงนี้ก็ จะเป็นยางนาด้วย ยางนาด้วย ปลูกวางแผนผิดแล้วนี่ต้นชะมวง ต้นชะมวงเอาไว้แยกกันไม่ใช่ละเดี๋ยวต้องเอาอย่างอื่นมาลงค่ะเดี๋ยวเจ๊จ๋าไปดูใหม่ ว่าจะเอาอะไรมาลงอันนี้เป็นต้นชะมวงค่ะเจ๊จ๋าซื้อชะมวงมา5ต้น อันนี้ก็เนี่ยตรงเนี้ยเป็นยางนาแน่นอนอันนี้ยางนาค่ะ ยางนา ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เป็นแถวนี้ อันนี้ก็ยางนาค่ะ ยางนาทั้งหมดเนี่ยค่ะ วันนี้ปลูกแถวนี้นะคะเมื่อวานปลูกแถวนู้นเมื่อวานปลูก2แถวนู้นค่ะวันนี้ปลูก แถวนี้ยาว แล้วก็ไม้แดงค่ะไม้แดงเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะคะจ๋าก็จะปลูกไม้แดง ปลูกไม้แดงนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเจ๊จ๋าขอตัวปลูกก่อนนะคะจะ ปลูกก็เอาปุ๋ยมาแกบใส่ก้นหลุมไปแล้วนะคะ เจ๊จ๋าก็จะคลุกเขาแต่ใส่น้อยไปหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเพิ่มเติมทีหลัง เขาบอกว่าไม้ป่ามันทนทานอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรมากก็ได้นะคะเจ๊จ๋าก็คลุกไว้ คลุกให้เข้ากัน ปู่จะขุดหลุมได้กว้าง แล้วก็ลึกหน่อยนะคะ รอบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นดินทรายค่ะ ดินทรายแต่ก็แน่นนะคะ ขุดง่ายเพราะว่าฝนตกมา ฝนไม่ตกมา3 วันดินก็ยังชื้นอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จ๋าก็จะปลูกเลยนะคะ ไม้แดงค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะเพราะอะไร มองไม่เห็นเพราะว่าแดดมันส่องนะคะ ตอนนี้แดดส่องแดดแรงมากค่ะแดดส่องหน้าจอโทรศัพท์มองไม่ค่อยเห็น เจ๊จ๋ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ ค่ะอันนี้ก็ปลูกไม้แดงนะคะ เจ๊จ๋าก็จะคลุกแบบนี้ค่ะ คลุกดิน ปุ๋ยหมักของเราให้เข้ากันหน่อย ดินขุดง่ายก็จะขุดได้เยอะขุดได้ลึกขุดได้กว้างนะคะพอดินขุดยากปู่ก็จะขุดแค่จอบหน้าจอบเดียวสอบเสียมเดียวนะคะเนี่ยแค่นี้เอง อันนี้กว้างนะคะ หวังว่าต้นไม้จะโตเร็วนะคะขุดหลุมกว้างแบบนี้ เพื่อที่จะให้เขาเก็บน้ำค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้ว ปลูกแล้วขุดหลุมเล็กนิดเดียวค่ะ พอขุดหลุมเล็กแล้วทีนี้ เวลารดน้ำอ่ะน้ำเขาไหลหนีค่ะ อันนี้ปลูกเขาก็ขุดแบบ กะว่า ให้มันเป็นแอ่งไว้แบบนี้ค่ะ ปลูกให้เป็นแอ่งไว้ เวลารดน้ำไม่ต้องรดเยอะมากให้ความชื้นเขาอยู่ในหลุมเนี่ยค่ะ ให้ความชื้นเขาอยู่ในหลุมนะคะปลูกต้นอะไรก็ได้หมดนะคะแบบเนี้ย ปลูกต้นอะไรก็ต้องทำแบบนี้จะดีมากเลย ถ้าทำได้ดินไม่นี่นะคะยายจ๋าก็ฉีกถุง ก็ตั้งไว้เลย วางไว้ตรงกลางอย่างนี้แหละ แล้วก็ดินกบรอบนี้ปู่เอาปุ๋ยไปใช้หมดแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยมาใส่เพิ่มทีหลังเนาะอันนี้ก็กบทรายไปเลยกบดินไปเลย ยายจ๋าก็ว่าเป็นทรายดินทรายนะคะ นะคะ กบไป เป็นดินทรายจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ที่ของยายจ๋าเป็นดินทราย ดินทรายเพราะฉะนั้นต้องเติมธาตุอาหารต้องเติม เขาเรียกว่าอะไร ต้องเติมใบไม้อินทรีย์วัตถุให้เยอะหน่อยนะคะ ดินทราย ไม่ค่อยมีธาตุอาหารเหมือนดินเหนียวนะคะเขาบอกดินเหนียวธาตุอาหารเยอะแต่เขาไม่ปลดปล่อยธาตุอาหารนะคะแต่ดินทรายไม่ค่อยมีธาตุอาหารไม่ค่อยสารอาหารจากของพืชนะคะไม่ค่อยมี ค่ะก็ปลูกอย่างนี้เลย ปลูกเสร็จ เดี๋ยวจ๋าก็ ไปไล่เอาฟางมาคุมก่อนจะคุมเจ๊จ๋าก็จะเอาปุ๋ยหมักแกบมาโรยข้างบนอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ค่ะแล้วก็กบดินไปแบบนี้แหละ ค่ะ คลิปนี้ก็พาปลูกไม้แดงเพื่อเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะคะเจ๊จ๋าก็จะปลูกผักหวานให้ห่างจากตรงนี้สัก ปลูกใกล้กันเลยก็ได้ค่ะ ปลูกใกล้กันประมาณนี้ห่างสักฟุตเดียวเจ๊จ๋าก็จะปลูกแบบนี้เลยเพราะว่าผักหวานเม็ดงอกของเรามัน มันเป็นเม็ดงอกเนาะ มันเป็นเม็ดงอกมันก็เลยต้องมีร่มหน่อย เจ๊จ๋าก็จะลองปลูกตามที่เขาแนะนำดูนะคะเดี๋ยวถ้าเจ๊จ๋าเอามาปลูกวันไหนเจ๊จ๋าจะทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าปลูกผักหวานเม็ดงอก ที่เจ๊จ๋าชำไว้ในถุงถุงเจ๊จ๋าก็ไม่ยาวนะคะ ถุงเจ๊จ๋าไม่ได้ซื้อถุงที่จริงเขาใช้ ถุงปลูกเม็ดงอกผักหวานเขาจะใช้ถุงยาวมากเจ๊จ๋าก็ไม่แน่ใจว่าเม็ดผักหวานน่ะ รากของเขาอ่ะจะแทงทะลุถุงไปหรือยัง เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าตอนที่เจ๊จ๋าเอามาปลูกนะคะ ใครมีวิธีที่จะปลูกเม็ดงอกผักหวานป่าสำหรับไม้แดงตรงนี้ ไม้แดงต้นเล็กยังไม่โตนะคะ เอามาลงพร้อมกันได้ไหม ช่วยแนะนำยายจ๋าหน่อยค่ะยายจ๋าขอความรู้หน่อยค่ะ ก็เห็นแต่เขา ปลูกแบบว่าไม้เขาโตกันหมดเลยเนาะไม้พี่เลี้ยงไม้ต้นแคต้นแดง ต้นตะขบเขาโตกันหมดแล้วเขาผักหวานมาปลูก ถ้ายายจ๋าปลูกต้นประมาณนี้ค่ะ ยาวประมาณ20 เซน15 ถึง 20 เซนนะคะ สามารถเอาเม็ดผักหวานงอกมาปลูกใกล้ๆนี้ได้ไหมช่วยแนะนำยายจ๋าหน่อยนะคะยายจ๋าขอความรู้เลยค่ะยายจ๋าจะเข้าไปศึกษาหลายที่ก็เห็นเขาปลูกกัน แต่ว่ายายจ๋าก็ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ช่วยแนะนำยายจ๋าเข้ามาหน่อยนะคะ จะเป็นขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ คลิปนี้ก็ปลูกไม้แดงก่อนนะคะยายจ๋าขอตัวปลูกไม้แดงก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พอ ยายจ๋าปลูกกำลังรดน้ำค่ะ4 โมงเย็นละเดี๋ยวทยอยรดน้ำค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ปลูกรถนี่คือต้นสักที่ยายจ๋าปลูกซ่อมนะคะ เมื่อกี้ ค่ะ ปลูกขุดวางก้าแล้วก็รดน้ำยายจ๋าก็เป็นคนปลูกนะคะ สวัสดีนะคะ